อยากลงทุนได้กำไรตลอดชีวิตไหมคะ อยากไม่อยากแบบว่าเฮ้ยที่ฉันได้บ้านหลังนี้มาแล้วได้กำไรครั้งนี้มันแค่ฟลุกๆอะอยากทำได้เป็นทำได้เองทำได้ซ้ำตลอดชีวิตไหมถ้าอยากได้ฟังคลิปนี้ค่ะ อันดับที่1นะคะสิ่งที่จะทำให้คุณหากำไรได้ตลอดชีวิตแบบไม่ฟลุกคือ คุณต้องเป็นนักมองโอกาสในการลงทุน วันนี้ถ้าตัดสินใจแล้วว่าทรัพย์สินที่ทำเงินให้กับคุณคืออสังหาริมทรัพย์ ขอให้คุณคอยหมั่นดูค่ะว่าเขาซื้อขายบ้านกันในราคาเท่าไหร่ ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่แล้วค่าเช่า ราคาขายเท่าไหร่แล้ว เก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ค่ะ เพราะเมื่อคุณเห็นข้อมูลเหล่านี้บ่อยๆ คุณจะเห็นช่องทางทำกำไร เห็นโอกาสในการลงทุน ในการซื้อครั้งต่อไปของคุณมันจะไม่ใช่ว่าได้ราคาถูกแบบฟลุกๆแต่มันมาจากการกลั่นกรองการวิเคราะห์มาอย่างดีเรียบร้อยแล้ว อันดับที่2ค่ะ ถ้าอยากจะกำไรตลอดไปนะคะ นั่นคือก่อนที่จะควักเงินซื้อทรัพย์ทุกครั้ง อันนี้คือกฎเหล็กของครูเลยนะ คือต้องกำไรตั้งแต่ซื้อ เราจะไม่รออนาคต เราจะไม่รอปัจจัยอื่น ๆ ที่จะทำให้บ้านหลังนั้นราคาสูงขึ้น แต่ณวันที่ซื้อเราจะมองหาแต่ของที่มันถูกกว่าราคาตลาดณตั้งแต่วันที่เราตัดสินใจ เพื่อให้เรามั่นใจว่าถ้าพรุ่งนี้ฉันจะขายยังไงฉันก็ได้กำไร ถ้าคุณทำแบบนี้เป็นอย่างสม่ำเสมอ ฝึกเป็นนักมองหาโอกาส ฝึกเป็นนักวิเคราะห์ราคาเพื่อทำกำไรตั้งแต่ซื้อ ไม่ว่าคุณจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์กี่ครั้งกี่รอบในตลอดชาติตลอดชีวิตคุณก็จะกำไรเสมอค่ะ ถ้าอยากเป็นคนนั้นแล้วอยากทำเป็นแล้วนะคะครูฝนมีองค์ความรู้ที่จะส่งมอบให้กับคุณ เป็นความรู้ที่อธิบายอย่างละเอียด แต่เข้าใจแบบง่ายๆและทำได้ทันทีอยู่ในคอร์สออนไลน์เซตเริ่มต้น หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยครูผมไม่ได้เริ่มต้นแล้วนะ เป็นมืออาชีพแล้วครูมีโปรแกรมหรือคอร์สออนไลน์ที่สอนให้คุณต่อยอดจากนักลงทุนธรรมดา ให้สามารถลงทุนอสังหาริมทรัพย์หาโอกาสการลงทุนได้แบบมากๆ ลงทุนได้ประสิทธิภาพสูงในคอร์สเซตไขความลับรวยด้วยทรัพย์บังคับคดี คุณสามารถติดต่อ LINE ADD @TUMFON ได้เลยนะคะ ในนั้นจะมีน้องแอดมินคอยช่วยหาโปรแกรมที่เหมาะสมกับคุณ และคุ้มค่ากับคุณค่ะ